โอเคครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับจะยกรับ เดี๋ยววิดีโอนี้คุณผู้ชมจำคันนี้ได้ไหม <laughs> ไม่เข้าเกียร์มาไม่ก็ขำแล้ว รถฟอร์ดกันนี้มึงยังไม่ไปไหนอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเอาฟอร์ดเอ่อฟอร์ดเลสเตอร์ไม่ใช่ ผมจะเอาฟอร์ดมา วี เอส กับคูโบต้านะครับเอ้ยไม่ใช่คูโบต้า เอาฟอร์ดมา วี เอส กับคูโบต้านะครับท่านผู้ชมครับมา มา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  อันนี้นี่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 ฟอร์ดมานี่ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าว่าใครมันจะเหนือกว่ากันครับผม แต่ตอนนี้ผมคิดว่าคูโบต้าน่าจะเหนือกว่าแล้ว มึงยังไม่ออกอีกอ่ะคุณผู้ชม คือวันนั้นติดอยู่ตรงนี้แม่งโคตรนานอ่ะ เฮ้ยแม่งพุ่งทะยานเลยเฮ้ย เดี๋ยวผมจะพุ่งแล้วผมจะพุ่งแล้วเอาเอาดีๆแล้วเอาดีๆแล้ว มามามา <laughs> ขออย่าตั้งลำนะ มา เอา นี่นี่ลูดลูดนี่นี่นี่ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมความ โอ้โหอะไรวะเนี่ยแค่นี้แค่นี้ก็คว่ำแล้ว ฝนก็ตกฟ้าก็ร้องจะได้ไปเห็นหน้าน้อง หลุมบ้าอะไรวะเนี่ยหลุมอุกกาบาตหรือไงวะเนี่ยแม่งลึกชิบหายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไอ้ทำไอ้ตัวนี้ก่อน หลุมบ้าหลุมบออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยแล้วพี่ครูเป็นไรนะพี่ครู พี่ครู พี่ครูช่วยหน่อยครับอุ้ยพี่ครู พี่ครูตกหลุม ตกหลุมรักรอบที่ร้าน พี่ครูใจเย็นพี่ครู พี่ครูค่อยๆขึ้นดิพี่ครู โอ้ยหนอท่านผู้ชมเอ้ย อ่ะพี่ต้าก็ได้อ่ะพี่ต้าพี่ต้าอ่ะเรียกเรียกพี่ครูมันแปลกไป อ่ะพี่ต้าใจเย็นพี่ต้า โอ้โหนี่ไม่ได้ตั้งใจนะครับท่านผู้ชม เอาเฮ้ย โอ้โหแล้วแบบหงายท้องปังงางเลยไอ้นี่ก็ติดอีกโอ้ นี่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 พี่ครู โอ้โหมันนี่มันพื้นนาแล้วว่าอุกกาบาตตกวะเนี่ยโอ้โห บ้าจริงๆเลยเชียว โอ้โหนี่มันนาบ้านาบออะไรวะเนี่ย ถ้าหลุมพี่จะลึกขนาดนี้นะลูกพี่นะ ผมว่าพี่ เอารถขุดมาทำใหม่ดีกว่าลูกพี่เอ้ย เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โหคันนี้ก็เดินไปไม่ได้โอ้โห ไปดิมันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อก็ว่าอยู่โอ้โหผ่านไม่ได้เอาลงมันไม่ได้เอาขึ้น มามามาวันนี้คือพี่ต้า วี เอส พี่ฟอร์ดแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปเอาที่ดึงมาละ มันมันมันไม่ไหวว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยพี่ต้าเอ้ย โอ้แล้วผมจะได้ไหมเนี่ยลูกพี่เอ้ย โอ้โห มันต้องถ่วงนิดนึงอ่ะเนาะท่านผู้ชม คือแบบหลุมหลุมมันมันมันลึกเกินอ่ะเนาะ คนรู้ว่ามา หลุมว่าหลุมบออะไรวะอะไรวะเนี่ย ลำพังคือวิ่งพื้นปกติมันยังวิ่งยากอยู่เลย มาวิ่งอย่างนี้อีก ยากกันย่ายยากกันย่าย อืดโอ้เอาเอาเอาแล้วไปคว่ำหนักกว่าเดิมอีกเอา โอ้โหอันนี้อันนี้อันคว่ำนี่ไม่ได้ตั้งใจนะวันนี้คือผมตั้งใจมาว่าจะเอารถไถฟอร์ดมา วี เอส กับคูโบต้านะครับผม โอ้ผมว่าไม่น่าขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมไปเอา ตัวไอ้นั่นมาก่อน สลิงสลิง ไม่รู้มีสลิงหรือเปล่านะที่เอ่อร้านค้าเดี๋ยวดูก่อนนะ สลิงอยู่ไหนวะ โอ้โหมิดมิดหูเลยท่านผู้ชมเอ้ย ไหนสลิงหาสลิงนี่สลิงแกนไม่ใช่เหรอโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สลิงแกน เฮ้ยไม่ได้เอาสลิงมาเหรอ ฮะถามจริง นี่ไง เอาสลิงมาอ่าเอาเป็นสีแบบว่าสีส้มๆเฮ้ยสีสีส้มๆอ่าอันนี้มันสลิงอะไรวะเนี่ยอ๋อสีดำมันมันมันมองยากเอาสีแดงแล้วกัน อือหือนาฬิกาสีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปราน อ่ะเดี๋ยวผมเอาผานถอดไว้ตรงนี้นะ เอามา โอ้ยหนอ ไปเดี๋ยวผมเอาผานถอดไว้ตรงนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวไปเอาสลิงกัน อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม มึนชิบหายเลยอย่าติดนะลูกพี่นะอย่าติดนะ อย่านะอย่านะ โอเค เอ้ยเอ้ยอย่าติดดิอย่าติดดิ โอ้โหเงียบกิ๊บเลย <laughs> มิดหูชิบหายเลย ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้โหทางแบบโหดมากเลยอะ โอเค เฮ้ย ผมจะกดแบบเอ่อ SnowRunner อยู่ได้ คือ SnowRunner กับเกมพาวมันกดไม่เหมือนกันนะครับผม พี่พี่พาไปเอาสลิงหน่อยพี่ ในในพี่เขาก็จอดขวางทางแล้วเอาให้พี่แกเขาพาไปแล้วกัน กับ Mercedes-Benz นะครับผมโอ้โหไม่น่าจะไปได้ว่ะน้องเอ้ย ถ้าพี่โอ้โหถ้ามันจะติดขนาดนี้มันไปไม่ได้หรอก โอ้มันไปไม่ได้หรอกน้อง ทะลุปะเนี่ย มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้ โอ้โหมันชนอ่ะท่านผู้ชม อ่างั้นพี่ก็มาจอดตรงนี้แล้วกันเนาะ จอดแอบๆหน่อยลูกพี่เอ้ยอย่า จอดขวางทางที่ผ่านเลยลูกพี่เอ้ย เออโอ้โอ้โอ้โหพี่จะชนอย่าชนดิลูกพี่ ถอยไปอีก เออ เอาพี่จะชนทำไมเนี่ยโอ้โหอะไรวะ ใจเย็นดิลูกพี่ โอ้ยบักขามึงเอ้ยโอ้โทษโทษครับผม มันโอ้ยมันอดไม่ไหวอ่ะมันอดบ่อได้นะมันอดบ่อได้ฮันนะ เออโอเคถอยนะครับผม โอ้ยเฮ้ยพี่ลงไปเถอะพี่ครู พี่ต้าพี่ลงเลยเลยดีกว่าโอ้โหไอ้บ้านี่มัน ไอ้บ้านี่มันบ้าแล้วลูกพี่ แล้วแล้วเราจะลงยังไงวะท่านผู้ชม โอเค โหแล้วดูรอยรถแบบสมจริงมากเลยอ่ะ เดี๋ยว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 ผมเอารถลงก่อน ผมรู้ละผมเลี้ยวมาฝั่งนี้ดีกว่า เออเฮ้ย เอา นี่พี่ยังกล้าติดอีกเหรอเนี่ยโอ้ย เฮ้ย มันอะไรนักหนาวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหแล้วโอ้โหลื่นด้วยลื่นด้วย อ่ะพี่อยู่นี่แล้วกันเด้อพี่อย่าจมเด้อลูกพี่เด้อ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาอ่าเขาเรียกว่าอะไร คือวิดีโอนี้เนี่ยผมตั้งใจมาว่าจะเอา Ford วี เอส กับคูโบต้านะครับทุกคนแต่ว่าแม่งมันดันคว่ำก่อนนะ อ่า เฮ้ยอย่าชน อ่าอยู่ที่บริษัทนิวฮอลแลนด์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นิวฮอลแลนด์ นิวฮอลนิวฮอลแลนด์นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเอาตัวลาก ไปดึงกับ ดึงฟอร์ดแล้วกันนะครับผม อ่าไม่ทำไมต่อไม่ได้ล่ะเฮ้ย น่าจะผิดทางนะครับผม อ่า โอเคแล้วก็เราก็เอาตัวนี้ติดไปด้วยนะครับผม อันนี้อันนี้มันตัวนี้มันสามารถ ติดตรงไหนก็ได้นะครับ ติดตรงไหนก็ได้ของรถนะครับผม นะครับผมเป็นสลิงที่ดีมากๆ ผมรีรีวิวให้ดูแล้วโอ้ย <laughs> ผมรีวิวให้ดูเลยนะครับผม ต้องไปทางไหนวะเนี่ย โอเคมาทางนี้ก็ได้นะครับผม ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น <laughs> ใจเย็นใจเย็นดีโอ้ จมอีกแล้ว เกาะกับต้นไม้ได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ผมเกาะกับต้นไม้ได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้มาก่อน เฮ้ยรถไฟฟอร์ดคันนี้ไม่รู้จะดึงได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องยกช่วยนะครับผมต้องยกช่วยนะ โอ้ลื่นลื่นจัดเลยท่านผู้ชมลื่นจัดเลย คือผมต้องหันหลังนะครับผม เฮ้ยผมมองว่าเราดึงขึ้นมาก่อนไหม ดึงขึ้นมาข้างบนก่อนไหม ถ้าเราไปดึงข้างล่างมันจะโลบเอานะอ่าเดี๋ยวดึงข้างล่างก็ได้ ผมรู้สึกว่าทางนี้มันจะดีๆอยู่ ประเด็นเลยคือ เสียงฝน จากกับฝนจากลมจากอะไรนะครับผม เอาตรงไหนดีวะ อ่า เอาตรงล้อแล้วกันเนาะ เอาเฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้อะ โอ้ เอาตรงไหนดีอ่ะ เอาตรงนี้ได้นะครับผม เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ใจเย็นดิพี่ เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ รถจ้าบ้าอะไรแม่งเขียวจ้องเลย อ่าโอเคต่อได้แล้วนะครับผม โอเคครับภารกิจกู้รถ อ่า คู คูบตาเอ้ยคูโบต้านะครับ วี เอส กับอ่าฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับผม เดี๋ยววิดีโอหน้าเราค่อย อ่าว่ากันนะว่าเราจะ เราจะ ไถคู่กันอ่ะเราจะไถยังไงนะครับเดี๋ยว คือวิดีโอนี้คือมันเกิดเหตุการณ์คว่ำนะครับผมท่านผู้ชมเราก็ต้องช่วยเขานะครับมา เพราะฉะนั้น เตรียมพร้อม เตรียมตัวออกเดินทางได้ จืด อืด โอ้ยโคตรเงียบอ่ะในเนี้ยโอ้ยเบาหูไปเยอะเลย อืด หนึ่งสองอืด หนึ่ง อ่าตั้งลำนี้หน่อยอืดหนึ่งสองอืด หนึ่งสองอืด หนึ่งสองอืดเออหนึ่งสองไอ้ หนึ่งสองเอ้ย หนึ่งสองเอ้ย เอ้ยโอ้โหไม่ได้ เอ้ย เอาเอามันคือมันมันอยากจะขึ้นนะแต่รถมันไม่มีแรงครับผม โอ้โห เอาแล้วเริ่มปั่นแล้วท่านผู้ชมเริ่มปั่นแล้ว เริ่มปั่นแล้วท่านผู้ชมเริ่มปั่นแล้ว มันอยากจะขึ้นแหละแต่ว่ารถมันไม่มีแรง ใครจะไม่อยากขึ้นหรอปะโถ รถมันมันมันไม่มีแรงจริงๆว่ะ อืมรถไม่มีแรงครับผม รถไม่มีแรงเลยว่ะ โอ้โห อ๋อเดี๋ยวผมดันช่วยหน่อยดิ โอ้โหรถไม่มีแรงว่ะท่านผู้ชมเอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ยประกบหน้าประกบหลังเลยเนี่ย อะไรของพี่วะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ฟอร์ดคว่ำมาดิท่านผู้ชมเอ้ย ไม่มีแรงว่ะฟอร์ดไม่มีแรงว่ะ เอาไงเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหเอาไงดีท่านผู้ชม หนึ่งสองเออ เนี่ยล้อมันก็หมุนอยู่นะครับผมโอ้โหคูโบต้ามันไม่มีแรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เออเดี๋ยวเคเจ็ดร้อยมาลองดูไหม โอ้โหไม่ขึ้นว่ะท่านผู้ชม เออเฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ย อืด อือหือ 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 โอ้โห มันไม่ขึ้นนะดิ มันไม่ขึ้นว่ะ เอาเฮ้ยอันนี้โอ้โหเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้ที่สวยจัดเลยนะเนี่ย ผมดันผ่านนะครับ อ่ะ โอ้ย โอ้ยอ่ะเดี๋ยวดันผ่านนะครับผม มันไม่ได้แบบท่านผู้ชมเอ้ย ไม่รู้ว่ามันมันเป็นที่บันลมหรือว่ามันเป็นที่อะไรนะครับผม มันไม่ขยับเลยอ่ะ เฮ้ยคูโบต้ามันไม่แรงขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมมองว่ามันแรงอยู่นะ จึ๊ก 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 โอ้โห โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวอ่าคือวันแรกยังยังยังช่วยไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองวันที่สองนะครับผม เอาละผมลองให้ดูอีก อืดหนึ่งสองอืดหนึ่งสองอืดเนี่ยเห็นไหมมันมันไม่ขึ้นเลยนะ สองคันประกบหน้าประกบหลังก็ไม่ขึ้นนะ เห็นไหม ประกบหน้าประกบหลังก็ไม่ขึ้นนะ อันนี้คือลองลองแล้วนะ ไม่มันมัน มันมันมันไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชมมันมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ คือผมติด ผมก็มองว่าผมติดไอ้นี้ถูกจุดอยู่นะ จักกะเสียงรถเสียงฝนจักกะเสียงอะไร บึ้มบัมสัมเบ้เลยโอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ วันแรกยังไม่ขึ้นเดี๋ยวดูวันที่สองนะครับวิดีโอที่สองนะครับโอ้โหหลุมเยอะชิบหายเลยดูนาเลย จะไถยังไงเนี่ยลูกพี่เอ้ย เดี๋ยวทำนาใหม่เดี๋ยวทำนาใหม่ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยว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 ค่อยทำนาใหม่โอ้โห หญ้าอะไรเขียวดีชิบหายนะเอาวัวมาเลี้ยงเนาะ